เรื่องจริงผ่านจอ Theseries 8 กรกฎาคมที่ผ่านมาเกิดเหตุชิงทองขึ้นที่ร้านทองกลางห้างแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ โดยคนร้ายสวมชุดไรเดอร์ปกปิดใบหน้ามิดชิดพร้อมกับสะพายกระเป๋า ซึ่งในกระเป๋ามีอาวุธปืนอยู่ด้วย เดินมุ่งหน้าไปที่ตู้เก็บทองทันที คนร้ายใช้เวลาไม่ถึง2 นาทีก็กวาดทองไปได้32 เส้น มีน้ำหนักรวม80 บาท ตีเป็นมูลค่ากว่า3 ล้านบาทไปอย่างเยือกเย็นสบายๆ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะครับผมได้ไปที่เกิดเหตุพร้อมกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ก็ทำให้ทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับก็ทราบตำหนิรูปพรรณของผู้ก่อเหตุรวมถึงในวันนั้นเนี่ยเราก็ได้ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานร่วมตรวจที่เกิดเหตุตั้งแต่เบื้องต้นก็ทำให้ทราบตำหนิรูปพรรณรวมถึง เรื่องยานพาหนะที่ใช้ในการหลบหนี
เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามแกะรอยตามหาตัวคนร้ายโดยเริ่มจากการดูกล้องวงจรปิดของห้างก็พบว่าชายรายดังกล่าวหลบหนีไปด้วยรถเก๋งสีขาว เจ้าหน้าที่ตำรวจตามแกะรอยต่อจนไปเจอรถคันนั้นเข้าซึ่งก็จอดทิ้งไว้ที่จุดชมวิวดอยสุเทพตรวจเอกสารภายในรถก็ทำให้ทราบชื่อว่าเจ้าของรถคันนี้คือว่าที่ร้อยโทสุเทพชัยนันตา
ตอนแรกเราก็ยังคิดว่าอาจจะเป็น รถยนต์ซึ่งมีการเปลี่ยนแผ่นป้ายหรือใช้ป้ายปลอมแต่ว่าเราตรวจสอบในทันทีหลังเกิดเหตุเนี่ยปรากฏว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยนะครับ ยี่ห้อสีทะเบียนก็ตรงกันก็ทำให้ทราบตัว เจ้าของรถนะครับก็ผิดปกติของแผนพฤติกรรมของคนร้ายนะครับในคดีชิงทรัพย์ทั่วไปเนี่ย
บ่าย 2 โมงกว่าๆของวันที่ 8 กรกฎาคม แม่โทรศัพท์หาพี่แล้วบอกว่าตำรวจเข้ามาที่บ้านแล้วก็บอกว่า เหมือนสุเทพ เอารถไป ชิงทองนะอะไรประมาณเนี้ยตอนนั้นตกใจมาก คือร้องไห้เลยร้องไห้ว่าเอ้ยน้องเราไปทำเหรอไม่มีตังค์ขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือ คิดอยู่ว่าตำรวจจะบอกเราแบบนั้นจริงๆน้องทำจริงๆเปล่า
สาเหตุที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมุ่งเป้าไปที่ว่าที่ร้อยโทสุเทพนั่นก็เป็นเพราะว่าว่าที่ร้อยโทสุเทพออกจากบ้านไปตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา ตระเวนขับรถยนต์รับส่งผู้โดยสารผ่านแอปพลิเคชันอย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่ได้กลับเข้ามาบ้านเลยจนกระทั่งพบเจอกับรถของเขาจอดทิ้งเอาไว้ในช่วงเวลาบ่ายของวันที่ 8 กรกฎาคม ซึ่งเจ้าตัวก็ยังไม่ปรากฏตัวทางญาติก็ไม่ได้ปักใจเชื่อว่าว่าที่ร้อยโทสุเทพจะเป็นผู้ก่อเหตุ
เราพบร่องรอยว่ามีคราบเลือดคราบอะไรอยู่ในบริเวณรถเนี่ยที่พบเยอะก็คือบริเวณเบาะที่นั่งข้างคนขับนะครับแล้วก็มีรอยเปื้อน บริเวณเบาะ คนขับนะครับรวมถึงบริเวณพื้นขณะเดียวกันเราก็เจอหัวกระสุนตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยว่าเป็นกระสุน9 มม.มันตกอยู่ ในรถคันเกิดเหตุที่วางเท้าด้านฝั่งคนขับพิสูจน์หลักฐานก็ได้นำ วัตถุพยานทั้งหมดออกมาตรวจสอบทำให้เรา คิดได้ว่าไอ้เลือดดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นของ ผู้ก่อเหตุนะครับหรือเป็นของเจ้าของรถ นะครับซึ่งก็คือคุณสุเทพนะครับตอนนั้นเนี่ยเราได้หมายเลขโทรศัพท์ของเจ้าของรถนั่นเนี่ยนะครับก็ไปติดต่อญาตินะครับซึ่งเขาเป็นพี่สาวของเจ้าของรถเนี่ยนะให้เข้ามาดู
เขาก็โทรเรียกว่าให้ขึ้นไปข้างบนที่บนสถานที่เกิดเหตุ พอไปขึ้นไปบนที่สถานที่เกิดเหตุปุ๊บท่านผู้การก็ถามว่ามันมีเหตุจูงใจอะไรไหมพี่ก็บอกว่า ไม่น่าจะมีเหตุจูงใจนะคะเพราะว่าบ้านก็เพิ่งไปปิดให้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็มีแม่กับป้า แก่แล้วเงี้ยเนาะก็ไม่น่าจะมีเหตุจูงใจอะไรเพราะน้องเราก็ไม่ใช่เป็นคน จะอย่างนั้นน่ะต้องการเงินร่ำรวยอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้อย่างนั้น แล้วก็ ไม่น่าจะมีมูลเหตุอะไรก็บอกงี้แล้วก็ท่านตำรวจอีกท่านหนึ่งก็มาบอกว่ามันผิดปกติในรถมันมีการต่อสู้และมันมีเลือดจำนวนมากอยู่
เจ้าหน้าที่ตำรวจนำคลิปวงจรปิดขณะที่ว่าที่ร้อยโทสุเทพเดินอยู่ที่บ้านมาเปรียบเทียบกับภาพคนร้ายเดินเข้าไปก่อเหตุก็พบกับความผิดปกติบางอย่างซึ่งดูแล้วก็ไม่น่าจะใช่คนคนเดียวกัน
ขณะนั้นเนี่ยเราก็ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีนะฮะว่ามี ผู้ที่นำสร้อยคอทองคำน้ำหนัก10 บาทเนี่ยไปขายบริเวณตลาดวโรรสเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเด็กอายุประมาณสัก20 กว่าเนี่ยนะครับมีทองตั้ง10 บาทแล้วก็ไปตระเวนขายซึ่งลักษณะก็ท่าทางก็น่าสงสัย
หลังได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบข้อมูลจนมั่นใจครับว่าคนร้ายคือนายนิพิษพลสมบูรณ์สุขยิ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงลงพื้นที่ทันทีพร้อมกับนำเอกสารในการจับกุมเข้าไปจับตัวคนร้ายพร้อมกับของกลางที่เหลืออยู่
เขาก็รับสารภาพว่าเขาเป็นผู้ก่อเหตุเองนะครับ ก่อนเกิดเหตุที่จะ วางแผนในการชิงทองในครั้งนี้เขาก็มีการ ศึกษานะครับเตรียมการในเรื่องของวิธีการนะเลือกเป้าหมายที่จะเข้าทำการประทุษร้ายต่อทรัพย์เนี่ยนะครับรวมถึงวิธีการได้มาซึ่งรถเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเขาไม่ต้องการทิ้งพยานหลักฐานให้กับตำรวจนะครับให้ทราบว่านะคนที่ก่อเหตุเป็นใครนะครับเขาก็จะไม่ใช้รถตัวเองนะเขาจะต้องวางแผนว่าจะต้องใช้รถที่ได้มาโดยที่จะอาจจะลักหรือว่าอาจจะไปชิงมาอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยไม่สามารถสืบค้นหาตัว ตัวเขาได้
เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวนายนิพิษพลมาสอบปากคำเพิ่มเกี่ยวกับรถที่ใช้ก่อเหตุ เจ้าตัวสารภาพว่าเขาขับรถเก๋งคันดังกล่าวจริง ซึ่งเขาอ้างว่าว่าที่ร้อยโทสุเทพไม่ยินยอมที่จะให้รถเก๋ง นายนิพิษพลจึงตัดสินใจลั่นไกปืนบริเวณศีรษะ ส่งผลให้ว่าที่ร้อยโทสุเทพเสียชีวิตทันที จากนั้นก็ทิ้งศพไว้ในเหวข้างทาง
ตำรวจโทรมาเนาะก็ว่าให้ทำใจนะอะไรเงี้ยค่ะพี่ก็เหมือนช็อกไป คือทำอะไรก็ไม่ถูกแหละ ช็อกไปแต่ก็ไม่กล้าโทรหาแม่เนาะว่าเจอแล้วแล้วก็ยังไงต่อ แม่เขาก็ไม่กล้าดูข่าวพี่ก็ไม่กล้าดูข่าวเหมือนกัน แล้วก็ ทำอะไรไม่ถูกแต่ก็คิดว่ามัน น่าเศร้าใจอะมันไม่น่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แผนนี้เขาวางมานานหรือยังท่านครับ
ก็ที่เขาให้การเนี่ยเขาบอกประมาณเดือนนะครับแต่ที่เราดูในโทรศัพท์เนี่ยมันก็มีการ ไปสำรวจเส้นทางอะไรต่างๆเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาแล้วแต่ว่าเขาตัดสินใจที่จะทำเนี่ยหลังจากที่เขาซื้อปืนนะครับเนี่ยเมื่อประมาณเดือน มิถุนายนไงเนี่ยครับก่อนหน้านั้นประมาณเดือนนึง เขาบอกว่าเขาต้องการใช้ชีวิต อิสระตอนนี้เขาทำงานกับพ่อแม่เนี่ยรายได้เดือนหนึ่งพ่อแม่ให้ใช้ประมาณเดือนละ10,000นะครับซึ่งเด็กนะฮะเขาก็มีความคิดว่าเขาอยากจะมีเงินสักก้อนหนึ่งไปใช้ชีวิตต่างประเทศแล้วก็ นะครับไปทำงานนะครับจะได้ส่งเงินมาให้พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะได้มีชีวิตที่อิสระก็ไปอยู่ ต่างประเทศเขาเดินทางไปญี่ปุ่นหลายรอบแล้ว
เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวนายนิพิษพล ลงไปชี้จุดที่เจ้าตัวทิ้งศพผู้ตายเอาไว้ จากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ลงไปนำร่างของว่าที่ร้อยโทสุเทพขึ้นมา เพื่อให้ทางญาติได้นำศพไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไป ในส่วนของญาติผู้ตายไม่มีใครรับได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น อีกทั้งยังคงตั้งคำถามว่า ทำไมถึงฆ่าแกงกันได้อย่างง่ายดายแบบนี้ ส่วนตัวของนายนิพิษพลขณะนี้ถูกฝากขังตัวไว้ที่เรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่เพื่อรอการดำเนินคดีครับ
อัตราโทษนะครับในเรื่องของข้อหาก่อนนะมันมี2ส่วนด้วยกันในส่วนของพื้นที่ของสภ.แม่ปิงก็เป็นเรื่องของการวิ่งราวทรัพย์โดยมีอาวุธปืนแล้วใช้ยานพาหนะหลบหนีอีกข้อหาหนึ่งก็ในส่วนของพื้นที่สภ.วัวพิงที่เข้าไปชิงรถนะครับแล้วก็ฆ่าเจ้าของรถเนี่ยก็จะโดนข้อหาเรื่องชิงทรัพย์นะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็เจตนาฆ่านะครับโดยการไตร่ตรองไว้ก่อน รวมถึงเรื่องของการครอบครองอาวุธปืนไม่มีใบอนุญาตเคลื่อนย้ายอำพรางศพนะครับเพื่อปกปิดสาเหตุการตาย ซึ่งทุกข้อหาเนี่ยเขาก็รับสารภาพเกือบหมดยกเว้นข้อหาเรื่องของการไตร่ตรอง อัตราโทษก็สูงสุดก็ประหารชีวิต
จากคดีชิงทรัพย์กลายเป็นคดีฆาตกรรมสุดเศร้าที่ถูกพรากชีวิตด้วยน้ำมือของคนใจเหี้ยม สร้างความหวาดกลัวให้กับคนในครอบครัวและคนเชียงใหม่เป็นอย่างมาก หลังเกิดเหตุทุกฝ่ายมานั่งพูดคุยกันถึงมูลเหตุและแรงจูงใจของเรื่องทั้งหมด กลับได้คำตอบที่ทำให้หลายคนถึงกับอึ้ง เรามาหาคำตอบกันในช่วงหน้าครับ
เขาแบบไม่เคยดื้อไม่อะไรแต่ว่า แม่ยอมรับว่าแม่เลี้ยงลูกผิดตรงที่ว่าลูกอะเล่นเกมตั้งแต่เด็ก คือติดเกมอะ
เด็กเล่นเกมมันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีทุกคนเนาะหลายๆคนเขาก็เล่นเกมเขาก็รู้ limit ของเขา